สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เป็นจั่งใดน้อมื้อนี้สบายดีอยู่บ่ หลังจากย่างหลงทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็มาฮอดจุดหมายปลายทางพี่น้อง หลังจากย่างมาประมาณหม้อง20กว่านาทีพี่น้อง มานัดเจอกันอยู่ร้าน MK พี่น้องกำลังสั่งอาหารกินแล้วบัดนี้ พ้อกันกับหมู่แล้วพี่น้อง แล้วก็
อืม
กินกันแค่สามคนนี่แหละกินบุฟเฟ่ต์พี่น้อง
美味しそうだね。
ก็ สั่งเนื้อ
美味しそうだね。
มาเนาะ น้ำซุปเราก็จะเป็นน้ำอิหยังเกาะต้มยำว่าซั้นเดะต้มยำกุ้งกับอันอิหยังเกาะ
うん。
MK
なんだろ
อิหยังเกาะ
う。
Original เพิ่น
エビ。
<laughs> เว้าภาษาเพิ่นบ่เป็น <laughs> เนาะ แล้วก็หิวข้าวพี่น้อง ประมาณหม้องเที่ยงกว่าๆประมาณเที่ยงครึ่งละมั้ง ลงรถก็11:30เนาะ มาฮอดกันนี่ก็12:30พี่น้อง นัดเจอกัน โอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง กิน MK นานหลายปีแล้วที่บ่ได้กินก็ประมาณ5-6ปีเนาะ 5 ปีนี่ล่ะ ตั้งแต่พู้นล่ะ ตั้งแต่เว้าว่าตอนท้องลูกสาวก็บ่ได้กินMK ชาบูชาบูว่าซั้นเดะ <laughs> เว้าภาษาเพิ่นก็จั่งซั้นล่ะเนาะ มีหลายอย่างอยู่พี่น้อง ลูกสาวก็โอ้ยได้กินสมใจเพิ่น กินกะลาเปาบ่พี่น้อง แซ่บหลาย ลูกข้อยก็หิวข้าวเนาะ ดีแต่ว่าแม่พาไปกินข้าวเนาะ แม่พาหลงทางเด้พี่น้อง แม่พาหลงทางแล้วก็ดีแต่ว่าไปพ้อร้านเนาะ ไปพ้อกันเนาะ โทรศัพท์ก็พาไปหั้นมานี่อยู่ โอ้ย ก็ว่ากันไปล่ะพี่น้อง พอมาได้กินจั่งซี้แล้วก็เพิ่นก็ถ่ายละบาดนี้ หมู่ก็ถามว่าถ่ายวิดีโอไปเฮ็ดอิหยังว่าซั้น ฮ้วย ก็เอาไปลง YouTube นี่ล่ะ แม่นบ่ว่าซั้น แต่งตัวให้ข้อยงามงามแหน่เด้อว่าซั้น ข้อยบ่ได้แต่งตัวมาเพิ่นว่า ก็เป็นตาอยากหัวอยู่เด้อพี่น้อง ไปแต้มคิ้วแต้มหน้าให้แหน่เด้อว่าซั้น เฮ็ดงามงามแล้วจั่งเอาลงเพิ่นว่าซั้นเดะ หมู่ก็ดายเนาะ ลูกสาวข้อยก็กินอิหยังเดะ ร้อนร้อนร้อนเพิ่นว่า นี่ล่ะพี่น้อง คลิปมันก็สิยาว เดี๋ยวก็สิต่อไปรถไฟต่อเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วเด้อพี่น้อง